ใครกำลังมองหาศาลาสีขาวสวยแบบนี้นะไฮบอกเลยว่ารวมวัสดุเรามีนะคะทุกคน ใครที่กำลังมองหาหรือวิ่งหาอยู่นะคะ นี่ค่ะทักมาที่นี่ที่เดียวของเราเป็นงานผลิตเองนะคะทุกคน ตัวศาลาเป็นตัวแบบศาลาไม้แปดเหลี่ยมทรงยุโรปขนาด3 คูณ 3 เมตรนะคะทุกคน ตัวนี้สีขาวเคลือบอย่างดีไม่ผุไม่พังง่ายนะคะ ตัวหลังคานี่บอกเลยว่าฝนตกเม็ดใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่นะคะทุกคน แล้วเราทำมาแบบตอบโจทย์กับสายแต่งบ้านจริงๆนะ ใครที่หน้าบ้านปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้แล้วอยากได้อะไรแบบว่ามาเพิ่มเติมให้ดูสวยงามไฮแนะนำเลยว่าเป็น นี่ค่ะศาลาไม้ตัวนี้เลยศาลาไม้แปดเหลี่ยมทรงยุโรปตัวนี้คือตอบโจทย์ทุกคนนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งไฮได้นะคะไฮบอกเลยว่าไฮพร้อมส่งและผลิตให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ และจัดโปรให้ลดอยู่ที่ 10% นะคะทุกคน เย้ ใครอยากได้ทักมาเลยค่ะศาลาขาวๆสวยๆแบบนี้ ทักมาหาไฮเลยค่ะ คนเดียวเลยไฮพร้อมตอบทุกคนนะคะ ใครอยากได้ไม่ต้องรีรอค่ะ ทักมาได้เลย หรือใครอยากได้รายอื่นก็เข้าเว็บรวมวัสดุของเราได้เลยนะคะ เย้ นี่ค่ะ ตัวนี้เลย